ลูกน้องเจี๊ยบ
มันรวมนำยายเจี๊ยบ
แม่นรถมาได้ครับกัน
เอายายเจี๊ยบมันมาแล่นนำโดนแล้วบ่
เขาก็มาบางใบนี่ โยนอุดรมันฝนตกวันนี้มา เรียนน้ำฝนตก
ช่วงหันเราไปแล่นอยู่อั่น
ที่จริงว่าสิเรียนในทีมเจ้าของนี่ล่ะ เจ้าก็บ่มีงานได้มาขอเรียนนำ
ว่างหันเราไปแล่นอยู่อั่นนั่นบ่หนองสำโรง
เรียนอยู่หนองสำโรงแม่น
ครับ หนองสำโรงอีก
สมมุติสู้ได้ร้อยเท่าใดพ่อสิถามแม่ใหญ่ลองเบิ่งบัดเทื่อเลาให้ว่า
พ่อ พ่อ
ต้องพ้อ
พ่อว่า80
ต้องพ้อเปิดราคามาแล้ว ต้องเบิ่งกันครับ
ถ้า80ผมก็ว่าผมก็อยากได้ผู้เดียว งามๆเองเราถ้า80
จังว่าแหล้วมันก็ตามปีเนาะ
อืม
แต่ว่ามันขายได้ก็70ไปนี่ล่ะ รถมันอยู่70กว่านี่ล่ะ
แล้ว ต้องบอกว่ามาเบิ่งมาเบิ่ง
เออ
คุยกัน เพิ่นว่าถ้า70นี่สิจะได้อยู่บ่เพิ่นว่า <laughs> คุยกับแล่นนี่ล่ะแล่น แล่น
รถคันนั้นเขานัดพ้อโดนบ่2 เดือนเลยบ่
ฮะ
คันเขาต้องไปต่อดั้มต่อหยังแม่นบ่ต่อลูก
แม่นเขาว่ารถซุมื้อเนี่ย
2 เดือนพู้นแหล้ว
คือไปเบิ่งรถประกอบ
ไปก็ได้ เสียงคันนิสสันนั่น
บอกเดี๋ยวบอกเราเบิ่งหา
ดังบ่อันนี้ปานใดวะ คือดังซั้นวะ
เออ ได้
โอ้งามเลย
สวยแรงคันนี้กระบะมีเดียมต่างหาก
เพื่อนเราเหรอ
การที่น่ากลัวเลย รถหลายคัน ว่าได้ต่อยอยู่กัน
บอก
เสียงอั่น UD ว่าหั้นดังบ่ม่วนวะ
เขาบ่เล่นแล้ว
กินน้ำมันบ่ UD UD กินดี
อยู่ดีอยู่ดีกินดี
เออ
กินมัน
กินน้ำมันขนาด
เขาเลยมันเลยอยู่ดี
เอาไว้ได้เฮ็ดรถใหญ่ก็พอแล้วจั่งว่าซื้อมาถูกถูกเอา
30กว่า40
เดี๋ยวรอหัวแปะกัน
ตั้งอยู่ตรงนี้
ผู้ใดอีก
คือ
ยูเทิร์นนั่นบ้านคึมชาติน่ะ
ถามค่ะ
เช็กราคาเบิ่งบ่
แต่ตัดสินใจแล้วล่ะไปเป็นหลักเฮา
ชุมพล